ให้ทุกคนเตรียมดินน้ำมันมานะคะ1ก้อนนะ ปั้นเป็นวงกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็ติดลงไปที่ฐานที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกผงปั้นนะคะมา1สีที่เราชอบเนาะ เอาแค่เป็นเหมือนแบบ เบสิกก่อนเนาะ นะคะ แล้วเราก็ ปั้นนะคะลักษณะนี้ จะดูว่าการ ลงน้ำหนักมือก็สำคัญนะคะสำคัญ เราต้องจำน้ำหนักมือ น้ำหนักของที่เราตักน้ำยานะคะไม่ว่าจะเป็น ผงเป็นน้ำยานะคะน้ำหนักมือในการ ที่เราปั้นเนาะ ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันนะคะ อันที่สองทำเหมือนเดิม เช็ดพู่กันจุ่มน้ำยาใหม่ เห็นไหมคะ ตัก เวลาที่เราจะวางกลีบที่สองลงไปใน ชาร์ตในดอกไม้ที่เราทำนะคะให้เราวางครึ่งหนึ่งของกลีบแรกนะคะ ถ้ามีโอกาสได้สอนนะได้เรียนที่เราเห็นกันแบบชัดๆอะมันก็อาจจะง่ายกว่านี้นะ แต่อันนี้เราก็ สอนแบบเบสิกแล้วนะเบสิกเลย นะคะระหว่าง เห็นไหมจะเห็นว่าเวลาที่ส้มวางไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนอะนิ้วก้อยส้มจะ ถ่วงเป็นศูนย์ถ่วงน้ำหนักนะคะไม่ให้น้ำหนักมือ แรงเกินไปหรือว่าเบาเกินไปนะคะ ก่อนที่เราจะตักขึ้นมาเราจุบน้ำยานะ แล้วเราค่อยตักนะคะ เพราะว่าการที่แปรงเราอ่ะมีน้ำยาตลอดมันจะทำให้ control ตัว ผงปั้นได้เห็นไหม มันจะไม่แห้งไวนะคะ ฉะนั้นพู่กันที่มันอุ้มน้ำยาแล้วมันเป็นขนสัตว์เนี่ย มันทำให้เราทำงานง่ายนะคะ เรากล้า confirm เพราะว่าเราแบบใช้ให้เห็น เราทำให้เห็นเลยเห็นไหม เราคือเหมือนบางที สินค้ามันขายด้วยตัวของมันเองนะคะ คือมันขายด้วยสิ่งที่เรา ทำให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆเลย มันขายด้วยตัวของมันเองนะ นะคะ เราจุ่มน้ำยา ห้ามให้พู่กันแห้งนะคะ ถ้าพู่กันแห้งปุ๊บอะเวลาเราแท็บปุ๊บติดพู่กัน ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตัก นะคะ เราวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ มันคือครึ่งหนึ่งของกลีบที่เราวางไป วนไปเรื่อยๆ จน อันนี้4แหละ ส้มจะขอ6นะคะ 6 กลีบ นะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ปึ๊บหมุน น้องมานี่ นะคะนี่กลีบที่5เราจะเอาแค่6กลีบเห็นไหม6กลีบแล้วมันก็จะมาปิดตรงนี้ละ มันจะหมดละ นะคะ อันนี้เลอะฝุ่นผงสีมาหน่อยไม่เป็นไร มากลีบสุดท้ายค่ะ ใช้ฟอร์มต่อเล็บก็ได้นะทุกคนแบบไม่จำเป็นต้องเป็น ซิลิโคนเป็นยางอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาที่เราหาได้ที่เราถนัดนะ ใช้โฟมต่อเล็บก็ได้นะคะในการลองปั้นนะคะ เราก็จะได้ตัวเกสร แล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหม ให้ดู มันจะสับวางกัน เขาเรียกว่ามันจะทับซ้อนกันหมุนไปเรื่อยๆเห็นปะ จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ กลีบแรกเนี่ยที่เราจะเริ่มนะคะ ก็คือกลีบ ตรงจุดที่สิ้นสุดกลีบสุดท้าย เราจะตักผงอะคริลิกให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง เห็นไหมน้ำยาส้มอ่ะ มันไม่ไหลแบบฟืดเว้ยทุกคน คือตักผงมาแล้วมันเซ็ตตัวโอเคอยู่นะคะ มันก็อยู่ที่เรากะน้ำยาได้โอเคด้วยนะ ตึ๊บ เนี่ยแทบ แทบ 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 ก็แทบมันออก นะ เป็นลักษณะนี้ เอาเป็นรูปร่างรูปทรงนี้ค่ะ ตักมาแล้วก็ วางไป นะ แล้วก็ใช้ปลายพู่กันนะคะ เห็นไหม ดันกลีบออก อย่างนี้ เห็นไหมคะ คือน้ำยา มันเซ็ตตัวช้า มันแห้งช้า มันทำให้เราแบบดัดกลีบ ดัดทรงได้แบบโอเค และอีกอย่างการที่มันไม่ไหลนะคะ มันไม่ย้อยจนเกินไปเนี่ย มันทำให้งานของเราอ่ะดู luxury ขึ้น มันดูแบบ มันดูดีขึ้น มันดูแบบว่าไม่มีขอบที่มันแบบ หยิงๆอ่ะ ไม่มีขอบแบบหย่อยๆออกมาเนาะ เขาเรียกว่าแบบ คือมันเป็นความรู้สึกแบบกลีบมันหยุดอ่ะ คือไม่รู้จะพูดว่าอะไร ต่อมานะคะ กลีบที่สอง ตักน้ำยา ตัก ผงนะ ให้มี ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ แล้วดูพู่กันให้สังเกตเห็นปะ มันเด้งเนี่ย มันคืนทรง นะคะ นี่เป็นข้อดีนะ ใช้งานไปมันก็ไม่ฟูนะ เราต้องคอย ดูแลคอยเช็ดมันดีๆนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นมาเนาะ เราจุ่มน้ำยาก่อนเราก็ตักนะ เราทำเหมือนเดิมนะคะ คือวาง ตรงระหว่างกึ่งกลางของกลีบแรกเหมือนเดิม นี่เห็นไหม น่ารักไหม ง่ายมาก มาซื้อเหอะ มาซื้อน้ำยาปั้นเราเร็ว มันดีมากจริงๆนะ <laughs> มันดีมากจริงๆ เห็นไหม นะคะ นี่ นะคะ สำหรับใน กลีบที่3นะ ทำเหมือนเดิมเลย มาลองใช้แล้วจะ ตกหลุมรักนะ เห็นไหมคะ
พ่อปิดประตู อัดคลิปอยู่
แล้วเราก็ ใส่ลงไปตรง นี้เหมือนเดิม เห็นไหม นะคะ เนี่ย บางคนปั้นไปยังไม่ทันไรเลย โอ้ยแห้งแล้ว แบบดัดอันนี้ก็ไม่เป็นทรงแล้ว มันไม่ไปเลยพี่คะ มันเป็นเพราะอะไร บางทีเราอาจจะต้องลองเปลี่ยนดูนะคะ สมมุติว่า ใช้น้ำยาแล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้น ใช้ผงแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ลองใช้พู่กันไหม หรือถ้าลองใช้ทั้ง3อย่างแล้วยังไม่ดีขึ้น แสดงว่า เราอาจจะต้องดูคลิปให้เยอะกว่านี้ หรือทักมาปรึกษาให้ มากกว่านี้นะคะ เพราะบางทีเนี่ย มันอาจจะอยู่ที่ตัวเรา บางที เอ๊ะ หรือว่าเราทักษะเรายังไม่ได้ หรือว่าเรายังไม่ได้เริ่มต้นทักษะแรก มันก็เลยทำให้จับทางไม่ถูกเนาะ ลองเปลี่ยนไปนะคะ แล้วบางทีพู่กันที่มันมีขนที่สั้นมากจนเกินไปอ่ะ เวลาที่เราแผ่งานออกมา มันทำงาน ช้านะคะ แล้วมันจะทำให้กลีบแข็งไวนะคะ นี่ ลองดูนะ ลอง ทดสอบดูนะคะ ลอง ปรับเปลี่ยน ดูนะ แล้วเดี๋ยวมันจะลงตัวแล้วจะรู้สึกรักใน การปั้นมากนะคะ แบบส้มก็เห็นคือมีหลายคนเนาะมาปรึกษานะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นแล้ว เป็น ทำงานได้แล้วเนาะ คือเขาผ่านไปอีกหนึ่งสเต็ปอะไรเงี้ย เขาโตขึ้นนะคะ เราก็ดีใจ คือแบบ เรารู้สึกดีที่แบบเราสอนแล้วเขาก็รับฟังแล้วเขาก็เอาไปปรับใช้แล้วมันเกิดผลขึ้นที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ มันดีใจมันดีใจ เนี่ย อันนี้นะ วางไปครึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็ บิดออกปึ๊บ นะคะ แต่ว่าต้องคอยระวังนะเห็นไหมว่าระหว่างกลีบนะคะตรงนี้เขาจะไม่ซ้อนกัน นะ เขาจะไม่ซ้อนกันนะคะ เป็นลักษณะนี้ เห็นไหม น่ารักไหม ต่อมา เดี๋ยวเราทำแบบนี้เรื่อยๆเลยเราวนไปเรื่อยๆพอเราจะลงไปชั้นที่3เราก็ปรับขนาดกลีบให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ย มา ใส่ไปครึ่งนึงปึ๊บ ตรงนี้ต้องไม่ซ้อนกันนะคะเห็นไหม 1 2 3 4 5แล้วก็6ตรงนี้นะคะเราจะเก็บ6แล้วเราจะขึ้นในชั้นใหม่ เนาะง่ายไหมทุกคน ง่ายไหม ดูแล้วคือมัน ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เล็กไปเพิ่มไปหน่อยปึ๊บ แหม มันทำได้เพราะว่าน้ำยามันอำนวยนะน้ำยามันเอื้ออำนวย นะคะ คือเราดีใจมากเลยที่แบบว่า มาช่วยอุดหนุนอะไรเงี้ยมาซื้อสินค้าแบบ ดีใจมากถึงแม้จะเป็นแบบ คือ ส้มขายนะ250อะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบบางคนซื้อไปหลายขวดมากคือ ดีใจมาก บางคนแบบซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อแบบนิดนิดหน่อยหน่อยแต่คือแบบมาอุดหนุนเราโคตรดีใจเลยเรารู้สึกแบบ เขาใช้ของที่เราใช้เขาใช้ของของเราอะไรเงี้ย มันดีใจมากไม่ว่าจะเป็นแบบเงินเท่าไหร่ก็คือเงินอะเนาะ เราแฮปปี้มาก นะคะ เห็นไหมกลีบที่6มันจะมาบรรจบกับกลีบแรกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะขึ้น กลีบ พื้นฐาน ชั้นที่3นะคะ ต่อมาเรามาดูทริคในการทำชั้นที่3กันนะคะ ให้ดู ทริคในการทำชั้นที่3เนาะ เราจะเริ่ม ครึ่งหนึ่งของกลีบสุดท้าย และมาบรรจบกันกับกลีบนี้นะคะ นี่ ฉะนั้นเราต้องทำกลีบที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้เขามาบรรจบตรงนี้ เนาะ อันนั้นคือขนาดของกลีบที่เราต้องทำนะคะ เราก็ ตักน้ำยาเยอะขึ้นนะคะ ตักผงเยอะขึ้น แล้วก็พยายาม แผ่ ตามขนาดที่เรากะมานะ แผ่ออกไป แล้วก็ยืดเขาขึ้นมา ยืดขึ้นมา พี่ส้มดีใจมากเลยนะที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน หันกลับมาทำงานปั้นอีกครั้งหนึ่ง เราแฮปปี้มาก นะ เนี่ยจะ ประมาณครึ่งหนึ่งเห็นไหม นะคะ แล้วก็ปลายกลีบมาบรรจบ กันกับกลีบนี้เห็นปะ แล้วเราก็ พับลงเลยปึ๊บ นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ทำกลีบขนาดนี้นะ วนมาเรื่อยๆ ครึ่งหนึ่งของอันนี้จะมาบรรจบที่กลีบนี้ แล้วพอเราวางกลีบนี้เสร็จ ครึ่งหนึ่งของกลีบนี้จะมาบรรจบที่กลีบนี้ คิดภาพออกปะ เรามาทำแล้ว ส่งมาให้ดูบ้างนะคะ ส่งการบ้านมาให้ดูกันบ้างนะ จริงๆส่งมาแบบปรึกษาได้เลยนะ บางทีแบบพี่หนูทำยังไงก็ไม่ได้เลย บางทีส้มดูงานปุ๊บอะส้มจะรู้ว่าตรงไหนที่เราต้องแก้ไขอย่างเช่น กลีบตรงนั้นแห้งเกินไป ตรงนี้เหลวเกินไป หรือว่า ตรงนี้ขนาดมันไม่ได้นะอะไรเงี้ย เราก็จะบอกนะคะ เราจะช่วยแก้ไขนะปัญหาตรงนั้น นะ นะคะ เห็นไหม กลีบมันจะมาบรรจบกับกลีบนี้ นะ วาง แล้วก็ดัด นะคะ นี่น่ารักที่สุดเลย เห็นไหม ถ้า เป็นมันแห้งไปนานแล้วนะทุกคน ให้ลองดูได้เลยว่า เอามาวางเนี่ยกี่วิ นะ ส้มถึงบอกว่ามันเหมาะกับ คนที่ เพิ่ง เริ่มต้นนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ปั้นเป็นอยู่แล้วมันง่ายด้วยนะคะ เห็นไหม ส้มก็จะวางไป จะวางแล้วก็ ดัดเข้าเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมกลีบจะมาบรรจบกับกลีบนี้นะคะ แอบเล็กไปนิดนึง เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้น นะ เราจะได้ใกล้จบคลิปกันละ แล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะมาทำอัดคลิปให้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่บางทีแบบส้มทำคนเดียวแบบไม่ทันจริงๆเนาะ บรรจุแพ็คของตอบลูกค้าอะไรแบบเนี้ย สนุกดี เราอยากให้ทุกคนที่ได้ของไป ใช้มันได้จริงๆอะ แล้วแบบพอเขาใช้ได้จริงมันก็เกิดประโยชน์ เขาก็อยากจะใช้อยากจะทำ นะคะ อันนี้น่ารัก อันนี้กำลังพอดี นะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน นะคะ แสงเยอะ แสงเยอะ นะ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ทำกลีบนี้มาบรรจบที่กลีบนี้ และกลีบนี้มาบรรจบที่กลีบนี้ เป็น6กลีบนะคะ ชั้นละ6กลีบเนาะ ใช่ไหม อันนี้6 1 2 3 4 5 6 แล้วก็1 2 3 4 5 6 ทำอีก2กลีบก็เสร็จแล้วนะคะ อีก2กลีบเท่านั้น เราก็จะได้ยินเสียงกรงไก่นิดๆหน่อยๆนะ ที่นี่มีแต่ธรรมชาติ มีแต่ป่านะคะ ธรรมชาติบำบัดจริงๆ เนี่ย รอเขาเซ็ตตัวนะ จุ่มน้ำยาเราก็ค่อยตักออกมานะคะ จะไม่บางเกินไปนะ เห็นไหม แล้วก็มีขนาดที่เท่ากันทั้งกลีบเลยนะ เห็นไหม นะ ทำให้มันมีความ balance กันนะคะ แล้วงานมันจะออกมาโอเคนะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งท้อเนาะ แบบไม่มีใครเก่งได้แป๊บเดียวเก่งเลยอย่างเงี้ยนะ นี่ นะคะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เก็บสุดท้าย ปิดงานจบคลิปแล้วนะคะ สำหรับประมาณเกือบ 30 นาที จริงๆ ถ้าเราทำแล้วก็ ส้มทำเองเนี่ย ปกติก็แป๊บๆเดียวเสร็จเนาะ อันนี้เราก็อธิบายอย่างละเอียดนะคะ แล้วก็ให้เห็นกันชัดๆเนาะ ลอง ผงปั้นนะคะ มีขนาดทดลองเนาะ ราคาย่อมเยามาก ย่อมเยามากๆเลยนะคะ ใครอยากลองปั้นก็ซื้อไปลองได้เลยเนาะ ติดใจแล้วค่อยมาซื้อใหม่นะคะ พอทำแกงส้มไข่ปลารอละ นี่ ขีดสุดท้ายของเราน้องน้อยตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เก็บงานเลย เห็นไหมคะ นี่เองเราก็จะได้ดอกไม้แฟนซีแล้ว 1 ดอก ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูซูม เป็นไง น่ารักไหม เห็นไหมคะ สวยแล้วก็น่ารักมากนะ เนี่ย ทุกผลิตภัณฑ์นะ ไม่ว่าพู่กันเอย น้ำยาผงปั้นเราก็ใช้เอง แล้วก็รีวิวเอง เราทำให้ดูเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อใช้ สินค้าของเรานะ ส้มจะสามารถตอบมันได้นะคะ ส้มจะสามารถดูแล้วก็ให้คำตอบได้นะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจนะ ลองมาใช้ดูนะคะ เราจะรู้ว่าแบบความง่ายมันมีอยู่จริงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ก็จบไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้เลยนะ เพราะว่ามีอะไรส้มจะมาอัพในเพจนะคะ เพราะว่า Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวนี้ พูดเรื่อง บางทีมันจะ มีพวกเรื่องของการขายของเรื่องอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้แหละ นะ ฝากผงปั้นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเลยจ้า บ๊ายบาย